สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการลง Driver ของสายโหลดนะครับ วิธีการนะครับเราใส่แผ่น Driver ของสายโหลดนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ เราก็จะเลือกลงระหว่างเป็น Windows เจ็ด หรือเป็น Windows เอ็กซ์ พี นะครับ เราเลือกแล้วกดปุ่ม Enter นะครับ ดับเบิลคลิก กดปุ่ม Next ครับ เรียบร้อยครับ การลง Driver นะครับ วิธีการเช็คนะครับ เราไปที่ My Computer คลิกขวา Manage นะครับ เลือกที่ Device แต่ถ้า เราลงเรียบร้อยนะครับ เราก็เสียบ Driver เพื่อเช็คดูนะครับ ที่เป็น ยู เอส บี นะครับ ครับ เนี่ยครับ Driver ก็จะค้นพบนะครับ อยู่คอมสี่นั่นเองครับ เป็นวิธีการเช็คนะครับ นะครับ การตั้ง port setting ก็มีผลนะครับ โดยเราจะใช้ bit per second เนี่ย เก้าพันหกร้อย นะครับ data bit แปด parity none stop bit หนึ่ง นะครับ ก็ผมนี่ก็เป็นแค่เป็นวิธีการการลง Driver นะครับ แล้วก็การติดตั้งพร้อมกับดู พอร์ตที่เราลงครับผม